ไอ้เหี้ยเกมบั๊กเปล่าวะเนี่ย มึนเลยกูมึนเลยพี่
บางครั้งของเกมนะ
เออ
เราไว้แบบ คิดเป็นหมายเลขข้อสุดท้ายกันเลย
ผีเทพอะ ไมลิ่งมันต้องมีมากกว่าเสียงเท้าอะเราแยกไม่ค่อยออกว่ะ ชิบหายตอง สวิตช์ไฟใต้บันไดไม่มีว่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปเริ่มเดินจากหลังบ้านแล้วขึ้นไปข้างบน
โอเคพี่ขึ้นไปชั้น3นะพี่ขึ้นไปชั้น3
โอ้ตรงนี้แอบไม่ได้
เฮ้ยเชียกูต้องคุมพวกมึงด้วยว่ะ
โอ้นางลาก
ล่านะคะล่านะคะ
ไป
โอ้อยู่ข้างหน้าผมไม่
ไม่ตายไม่ตาย
มาแล้วยังไม่ได้เข้าบ้าน
นะ
โอ้โห กูมือทูบของจริง ชิบหายแล้วก้มก่อน <laughs> ต้องก้มก่อน โอเคพี่จะไม่หมายเรื่องเสียงแล้วเพราะว่านี่ก็เบาเหมือนกันเว้ย
เลิกแล้ว
โอเคน่าจะอยู่ในห้องครัวหรือ
เลิกล่านะคะ
สักที่หนึ่งเดี๋ยวชั้นล่างแน่
ห้องโอเคห้องข้างหลังไม่มีสวิตช์ครับ
ชิบหายแล้วอย่างนั้นเดี๋ยว ใคร กูใส่กล้องนี่นะ
ผมคิดว่าจะเป็นห้องครัวโซนหลังบ้านนี่คือไม่มีร่องรอยเลย
โอเคได้น่าจะเป็นห้องครัว อาทิตย์ขึ้นไปชั้นห้องใต้หลังคาได้ไหม
ได้แต่ผมทำ crucifix ร่วงแถวนี้ผมหาไม่เจออยู่อีกอันหนึ่งอะ
ในห้องครัวครับในห้องครัว
ไม่ในห้องครัวโยนไว้อันหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งเมื่อกี้
โอเค
อ๋อ
ทำร่วง
งั้นเดี๋ยวต้องไปเปิดไฟก่อน
อยู่หน้าห้องทางเข้า
เดี๋ยวผมไปเองก็ได้รอเลย
ได้ ไออาทิตย์
ผมกำลังขึ้นไป
ได้แยกหน้าที่กันไป
อ้าวแล้วกล้องในมือล่ะ
ไอ้มิว มิววางกล้องแล้วก็ดูเลยดูพฤติกรรมการเดินการกระพริบการอะไรมึงมอนิเตอร์ก็ได้
ในห้องครัวมีกล้องอยู่ครับ
โอเค มีกระดูกเชิง
เปิดไฟแล้วนะฮะเปิดไฟแล้ว
มันล่า โอ้ยเฮ้ยเสีย2รอบแล้ว โอ้โหชิบหายแล้วกูพายตองตายไปเนี่ย ก้มไว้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 ตองก้มไว้ก้มไว้ก้มไว้ตอง <laughs> ก้มไว้ก่อน โอ้โหห้องครัวเป็นฝั่งโต๊ะอาหารไม่ใช่ฝั่ง ที่ทำกับข้าว ต้องโยนใหม่ ตัดสปีดผิด
โอเคไม่หยุดแล้ว
มาละ
โอ้โหมาตรงนี้เลยนะ
แม่ง ไอชิบหาย
มันห้องครัวมัน
ห้องครัวอยู่ฝั่งโต๊ะกับข้าวอ่ะ
ได้มาได้ แต่คือผมภาวนาอย่างเดียวเลยว่า <laughs> มึงอย่าเดินเข้าห้องมาเด็ดขาดเลยนะมันหลบไม่ได้ตรงนั้นนะ
<laughs> เฮ้ยแต่เราถ้าเราก้มอ่ะ
อย่าทิ้งผมไว้ในบ้าน
คือผีเห็นแน่นอน
เราก้มเราหลุดเว้ยเราก้มเราหลบได้เว้ย ก็ต้องก้มแบบก้มต่ำไปเลยตัวละครมันจะหลบแต่ไม่รู้ว่าผีมันเห็นมั้ย ผีเดินไม่ค่อยไวตัดเล็ดแน้นออกนะพี่รู้สึกว่าพี่หนีมันได้อะพี่ดึงมันได้อยู่สักพักหนึ่งสปิริตไม่ใช่แน่
ใช่ใช่ครับผมว่ามันแค่แบบสแต็กเฉย
เฮ้ยไอตอง ว่าเราแอบตรงนี้ไม่ได้ว่ะ
ๆเออว่าความชัวร์ผมว่าเนี่ยแหละ
อันนี้อยู่ในบ้านกันยังไงผมจะลงไป
เอาไว้ด้วย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โยนของในห้องแรกเลยเอ้ย
โอเคมันน่าจะโลม ไม่ใช่โอนเลียวด้วยเทียนยังไม่ดับเลยสักเล่มเลย ตอนที่มันล่า
มันไปเกิดตรงไหนนะ
ไฟเปิดแล้วเนาะ
ไปแล้ว
เอาเชี่ย
เมื่อกี้อะนะผมว่าผีเดินช้าแหละเพราะว่า
ลมเกิด
ถ้ามันเดินเร็วผมควรจะตายไปแล้วไง
ใช่ถูก ใต้บันไดน่าจะแอบได้อยู่ เงียบนะแต่มันมาต้อง
เฮ้ยเกิดในห้องครัว
ล่ะ
ผีเดินช้า เดินอย่างเงี้ยเดินช้าเดินปกติเลย ยากแล้วตัดผีเดินไวออก ตัดเดินไวออก ไลจูตัดออกไปเลยไม่ใช่แน่ ทีนี้Mimic ไม่รู้เดี๋ยวต้องดู The Twins ไม่น่าใช่
พลิกผิดห้องมา
เกิดอยู่ห้องเดิมตลอด โอเร็วไม่น่าใช่
หยุดแล้ว
ซอกนี้เราแอบดูผีได้นะแต่ว่าเปลี่ยนร่างหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ เราโรยเกลือไปหรือยังครับ
ไม่ใช่ ยังว่ะ
ผมว่าน่าจะต้องโรยห้องครัวแหละ
ใช่มันล่าสุดมันเกิดตรงนี้เลย
ห้อง
แถวๆนี้ห้องฝั่งโต๊ะกินข้าว
ห้องอื่นมันโลมอ่ะ ของนั้นน่าจะห้องนี้แหละ
มีกระดูกเชิงกลาง
โอเคเดี๋ยวผมเอากล้องอ้าวไม่ทัน
ไป หนีไปหนีไปหนีไป ชิบหายกูพายตองตายเปล่า ขึ้นไปชั้นบน มันเกิดที่เดิม3รอบแล้วรอบที่3แล้วอันนี้รอบที่3แล้วที่มันเกิดที่เดิม อาจจะเป็นคนเลียวได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮีย ไม่เปลี่ยนร่าง ทูบ3อันหมดไปอย่างไวเกิดจุดเดิมเลยที่เดิมที่พี่บอกว่ามันเกิดมุมห้องด้านขวา
ตรงไหนนะตรงไหนนะผมจะเอาเฟลโจน
พี่ออกมาก่อนนะพี่ออกมาก่อนนะต้องเอา crucifix ไปค้ำว่ะธูปเหลืออันเดียวแล้วว่ะ
เนี่ยตรงไหนอะ
ใช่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 
ผมไม่รู้
โต๊ะอาหารน่ะหันขวาอยู่มุมขวา
ผมโยนไว้ตรงโต๊ะเลย
ตรงแถวโต๊ะแถวโต๊ะ โยนแล้วบนโต๊ะแล้วใช่ไหมครับ
แถวกระดูกอะแถวกระดูกอะแถวกระดูกเลยตรงกระดูกเลยมันเกิด
โอเคโอเคโอเค
ผีไม่ได้เดินไว แถวก็นี่ตรงนี้นั่นแหละ ตัดแม่ออกนะเมื่อกี้พี่ไอ้นี่แล้วมันมา ไม่น่าใช่แม่ ไม่ Revenant ด้วยไม่ใช่ Revenant ด้วย
และจินน่ะนะ
จินยังไม่ได้ confirm ไม่ได้วิ่งไวขนาดนั้นนะตอนที่ล่าพี่อ่ะพี่มีเวลา
ไม่นะครับไม่นะเพราะว่ามันเปิดไฟตั้งแต่แรกแล้วนะ
ไม่น่าใช่
แล้วมันตามนะตามทุกคนแบบว่าไอ้นี่แหละ ไม่ได้เร็วขนาดจิน
ไม่ได้เร็วขนาดนั้น
ใช่ไม่ได้มีเร็วมีสโลว์ ผมจะไปถ่ายรูปนะ
แต่เกิดจุดเดิมประมาณ2รอบแล้วนะเดี๋ยวรอ confirm อีกรอบ
กล้องพร้อมแล้วใช่ไหมสำหรับห้องนั้นพอใช่ไหม
น่าจะพร้อมอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องให้ใหม่
พอ พอแล้วค่ะ
มันตุ๊กตาขำ
จะปรับได้
โอเค
เทียนบนรถเราเหลืออีกอันใช่ไหมครับน้องน่าจะต้องเอาไปค้ำแถวโต๊ะอาหาร
มีเทียนอยู่ค่ะอันนึง
มันต้องจุดในห้องของผีเลยป่ะตองเอ้ยเฮียมันไปหลังบ้านว่ะ
ไม้ เทียนใช่ไหมครับเทียนใช่ไหม
ใช่ใช่จำเป็นไหม
ใช่ครับ
โอเค
ต้องคือมันเหมือนกางเขนนะครับถ้าเป็นออนเรียวอะ เทียนเหมือนกางเขนเลยก็คือต้องกะเอาไปวางไว้ในจุดที่คิดว่า4
ระยะ กว้างอยู่ใช่ไหม
เมตรใช่ครับกะไว้ไปวางใน
วางตรงไหนคะ
ตรงนี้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 
จุดที่ ไปก่อน
ไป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 หนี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  ชิบ
ล่าเหรอ
หายแล้ว เดินช้าไม่ได้เดินไว ชิบหายไอ้มิ้วพุ่งเข้าไปหาเฉย ไม่ใช่โอนเลียว ไม่ใช่โอนเลียวเกิดอีกที่หนึ่งโลม ไม่ใช่ผีวิ่งไวไม่รู้ว่าเป็นเวทหรือเปล่า ชิบหาย
มีคนตาย
พร้อม ใช่ มิววูบ ไม่มีทูบแล้ว
นะยังไม่หยุด
เฮ้ยยังไม่หยุดนี่หว่าเฮีย ลงมาห้องนี้
ยังล่าอยู่นะฮะ
น่าจะไปแล้วน่าจะไปแล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้ว นะสังเกตไฟ ถ้าไฟยังไม่ดับแสดงว่ามันยังไม่หยุด
อ๋อมันต้องไฟดับใช่ไหม กูก็เดินเฉินมาเลย
ใช่ครับ
โอเค มันไปลมห้องนู้น พี่ไม่รู้ว่ามันเหยียบเกลือหรือยังนะ ตัดไฟ
ใช่ครับ แต่ไม่น่าใช่ไอ้นี่ละไม่ใช่จิน
แน่นอน
ถ้าตูเราตัดไหม
แบบ 100%
ไอ้เฮิร์นตูเป็นไปได้อยู่นะเพราะว่า
เดี๋ยวผมขึ้นไปเปิด
ฮันตูไม่น่าใช่
ไม่น่าครับไม่น่าไม่งั้นคือในห้องครัวเขาน่าจะไว
เพราะว่าห้องมันน่าจะไวกว่านี้ ใช่ใช่ ตัดผีวิ่งไวออกเลยทั้งหมดเลย
ผมไปดูกล้องแล้วกัน เก็บ เดมอนตัดไหม
ชิบหาย เป็นตัวเดิม
ผีล่า
ใช่ครับ
ตัดทันตูออก โอบาเกะตัดออก Mimic น่าจะตัดออกไปด้วยไม่น่าเห็น ไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นเฉดไม่น่าใช่อยู่กันหลายคน เวทไม่รู้เลย โอเค
โอเคครับเกือบจะมาถึงชั้นใต้หลังคา
กล้องตัวหนึ่งที่อยู่ตรงหลังโต๊ะกินข้าวอะฮะมันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะโต๊ะกินข้าวบังหมดเลยฮะ
หลังโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เอาไปหันเข้าใช่
อ๋อมึงดูอีกตัวหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวกูตั้งให้ มันอยู่หลังบ้านนะมันอยู่โซนหลังบ้าน
แต่ ghost orb ไม่มีแน่นอนครับ
โอเค confirm ไม่มีแน่นอน ไม่น่าใช่ Onryo ด้วย
ไม่น่าใช่ poltergeist
ไม่น่าใช่ Poltergeist ใช่ไหม
ใช่ครับ
ล่าครับล่าอ๋อมันเกิดห้องหลังบ้านครับเราวาง crucifix ผิดห้องแน่เลยตอนนี้
มัน roam เลยไม่ใช่ผิดห้องหรอก
เดินไม่เร็วด้วย
มันพี่ต้องเซตกล้องให้เองอ่ะพี่จะรู้มุมแบบว่าถ้ามันเดินมาตรงนี้จะอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรให้น้องมันเซตไป ไม่น่าใช่ Poltergeist ปัดของไม่ได้หนักขนาด
แล้วเกลือหมดแล้วด้วย
เกลือหมดเหรอ ชีพหายละ
ใช่
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวลองเอา thermo มาดูแล้วเดี๋ยวผมเอาไฟฉายวางไว้ตรงจุดแอบแล้วด้วย
โอเค
จะได้สังเกตไมลิง
ค่อยๆปิดประตูอยู่นะเห็นปะ
มันเกิดแถวไหนนะอาทิตย์
นี่เนี่ยห้องที่เมื่อกี้นะเข้าไปจับประตูอ่ะ
อ๋อโอเค
มันเกิดแล้วนะ
มาล่ามาล่ามาล่า
ผีแล้วเกินไว้
กำลังวิ่งไปหาน้าอยู่ มันลมอยู่ในห้องนั่นแหละ
ตัวอะไรวะ กูว่าไม่ได้คุยใกล้ขนาดนั้นทำไมมันออกวะ มันเปลี่ยนห้องไม่น่าใช่คนเลียว ไม่มีการหลอกเลยตัวนี้
เดี๋ยวผมถ้าหยุดแล้วเดี๋ยวผมจะไล่เช็คอุ่นจากหลังบ้านไปหน้าบ้าน
ไม่น่าใช่ไมลิงพี่รู้สึกว่าไม่น่าใช่ไมลิงตัดออกไป อีเวทเหรอ
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว
โอเค
ยังไม่มีแห่เลยใช่ไหม
เออยังไม่เจอเลยวะสักครั้งหนึ่ง ไม่เจอมันหลอกเจอมันหลอกแหละแต่ไม่ฮะ
6.9 4.3 ห้องหลังบ้านนะครับ ห้องท้ายบ้าน
เอา crucifix ย้ายจากโต๊ะกินข้าวเข้าไปข้างในไหม
อ่ะเดี๋ยวกูทำ
ผมว่าใช่ตัว L ท้ายบ้าน
โยนมาแล้ว
9โอเคมันย้ายไปห้องนู้นครับชัดเจนห้องนี้ 15 องศา
โอเค ได้ เออเราทำอะไรได้บ้างวะตอนเนี้ย ไม่เหยียบเกลือเกลือเราหมดแล้ว
เกลือโอ้โหยาก
ผมนึกว่ามันอยู่ห้องหน้าไงตอนแรกผมก็เลย
มาครับมา
มา
มาดักคำไว้ข้างหน้าแม่งไม่เดินผ่านเลยล่านะล่า
ไม่น่าใช่โอนี้ด้วย ไม่รู้ว่ะไม่น่าใช่โอนี้ ยูเลก็โอ้โหยากเลยไอตัวนี้ยากว่ะ Twin ป่ะนะไม่ใช่ไม่ใช่ Twin เดี๋ยวจะมีวิ่งไว Twin มันจะมีอย่างงี้ trick ของมันก็คือมันจะมีตัวหนึ่งวิ่งไววิ่งช้า
อยู่แล้ว
ไม่ใช่ Twin ตัวอะไรวะ ไม่แห่ด้วย แห่มันต้องถอยแล้วแหละ
ผมว่าเดี๋ยวต้องพยายามย้ายของกันก่อน
อืม
ตอนนี้ อะไรที่ยังพอเช็คได้ย้ายไปเช็คก่อน
หยุดล่าแล้วนะฮะ
โอเค พี่เฝ้าตู้แอบได้ปะ
ไม่ได้ครับแอบได้ข้างตู้มั้งเท่าที่ผมดูนะ
โคตรเหี้ยเลยแอบข้างตู้นี่ เช็คอยู่ เทียนพี่เช็คอยู่
มันมีเทียนเดียวตรงห้องหลังบ้านอีกตัวหนึ่งครับมันเคาะหน้าต่างทีหนึ่ง
ใช่พี่ว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละถ้ามันจะอยู่อะไอตองระวังเด้อมึงวิ่งไปอีกทางเด้อถ้ามันเนี่ยละ
ผมว่าผม
ผมดูประตูให้อยู่ถ้าล่าเดี๋ยวผมรีบบอกให้
ปัดของ
แต่เสียวแล้วผมเนี่ย
ล่าแล้วครับล่าแล้วล่าแล้ว
จุกจุกหน่อยขอจุก อย่าตาม ไม่น่าใช่โอนเลียวยังไงก็ไม่ใช่โอนเลียวแน่นอน มันล่าดื้อๆอย่างนั้นนะไม่ใช่ แต่คือตัวอะไรดีกว่า ในช่วงแรกไม่เหยียบเกลือด้วย
หยุดแล้วครับหยุดแล้ว มันเกิดตรงไหนครับเมื่อกี้
ในโซนนั้นแหละตองแต่พี่ไม่รู้มันเกิดตรงไหนพี่ต้องหนีมาก่อนพี่มองไม่เห็นมัน
คือถ้าที่เห็นมันจะเกิดอยู่ช่วงมันมีห้องน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมฮะหน้าห้องน้ำกับมุมเดินเข้าไปมุมทางขวา
ใช่ใช่ครับ
อ่ะกูลองโยนไว้ในห้องน้ำดู
มันจะเหลือช่วงทางเดินตัว L นะที่ไม่มีเทียนค้ำอยู่
ใช่ใช่ แล้วก็มีมุมตัว L ที่มันเกิด
เกือบวูบเหมือนกันเมื่อกี้นี้
เราเช็คออฟหลังบ้านหมดหรือยังครับตอนเนี้ย
คือถ้าที่กล้องวางอ่ะผมเช็คผมไม่เห็นเลยนะผมไปดูอีกทีนึง
อ๋อโอเค
ไม่น่าใช่ เทียนยังติดอยู่
อาล่ะ
ล่าไม่หยุดว่ะ ผีเดินปกติไม่ได้เดินไวอะไรขนาดนั้น ผีเดินปกตินี่ยากอยู่
เทียนติดหมดเลยนะฮะ
ไม่ใช่แล้วอนเลียวตัดออกไปเลย ตัวอะไรวะ ไม่ใช่เล็บนั้นไม่ใช่แม่ด้วย ดีมอนหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะดี แต่ล่าถี่นะ เป็นอะไรได้วะ ไม่ตัดไฟสักครั้งเลยนะ แห่แล้วแห่เป็นควันหรืออะไร
นั่นสิครับโอเคไม่ใช่วันนี้ละ
โอเค โอ้ย
แต่ว่ามันใจคอจะไม่เหยียบเกลือห้องอื่นเลยฮะ
ถ้าไม่ใช่ห้องมันไม่เหยียบหรอกพี่คิดว่า
ธูปเรา ไม่น่าใช่สปิริตหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
หรือไอ้นี้ด้วยไอ้ยูเลด้วย
ยูเลก็ไม่ใช่เพราะว่าพี่จุดในห้องมันเลยก่อนหน้านี้ พี่เว้นไว้2 ตัว
ไม่ใช่ไกด์ เวทไม่แน่ใจ
พี่เว้นเวทกับโยไกอ่ะไม่รู้ว่า เฮียโยไกกูต้องเสี่ยงนะเนี่ย
เราเช็คไมลิงก์อย่างนะครับ ถ้ายังผมจะได้ไปแคมป์หน้าบ้าน
ยัง
มันดับเทียนหลังบ้านนะ
อือหือ ไม่น่าใช่ Onryo แต่พี่ยืนดูนานไม่ได้ว่ะ
เทียนตรงโซนห้องน้ำก็ดับนะครับผมไม่กล้าไปดู
แห่ 2 รอบละ เทียนห้องน้ำดับเล่มหนึ่งติดเล่มหนึ่ง
มันเป่า มันมาเป่าไฟแช็กในมือ ผม
เล่นเหรอมันเล่นเหรอ มันเอาแล้วเหรอ
ตุ๊กตาในห้องน้ำหมดแล้ว
โอเค อยู่ในห้องน้ำเปล่าวะตอง
เทียนตรงมันดับไปหนึ่งนะครับตอนเนี้ย
โอเค
เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะยังไม่ชัวร์ถ้ามันถ้าเอรอบสองรอบเมื่อกี้มัน
โอ้ชิต
หลอกครับ
ไม่หลอกหลอกเหรอหลอกเหรออันนี้หลอกเหรอ
หลอกหลอกประตูเปิดอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นแสดงว่า Onryo ยังมีใน choice อยู่
มันเป่ามันเป่า3 วิใช่ไหมตอง
เพราะผมต้อง ใช่ครับใช่ต้องให้ทันต้องให้ทัน มัน ผมต้องมายืนค้ำไอ้ตรงตัว L เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีเทียน
ได้ พี่
ล่าแล้วครับ
ชิบหายตองตายปะวะ ไม่น่าใช่คนเดียวนะเว้ย ชิบหายตองตาย ชิบหายวายตายกรีดแล้วทีนี้
กำลังเดินไปหาน้ำมั้งเนี่ย
ไม่น่าไม่พี่ว่าไม่ใช่ไอ้นี่ พี่ได้ยินเสียงเท้าก่อนนี้เลยพี่ว่าไม่น่าใช่ ลายาวเธอด้วย เออ ไม่เหยียบเกลือเด้ โยไก เป็นผีที่ยากมากที่เหยียบเกลือคือเป็นโยไกเลยแต่มันไม่เหยียบเกลือเพราะเราไม่มีเกลือไง แล้วมันโลมอ่ะมันเสร็จแล้วมันโลมเลยอ่ะ ไอตองวูบไปแล้ว เรา พี่นี้พี่ในเลยไม่ใช่ไมลิ่งเพราะว่า ตอนเกิดพี่ได้ยินเสียงเท้ามันย่ำอยู่กับที่สักพักหนึ่งอะ ตุบตุบตุบแล้วมันวิ่ง
นะอันนี้มันเปลี่ยนห้องถูกไหมรอบแรกมันอยู่ห้องครัวถูกปะ
ใช่ใช่รอบแรกอยู่ห้องครัวแล้วมึงเลยโรยเกลือไปแล้วแต่มันจะไม่ได้เหยียบ แล้วมันก็ลงไป
ใช่แล้วรอบ
แล้วมันก็หนีไปห้องตัว L
อ่าฮะเป็นไปได้ว่ามันกลัวเกลือมันเลยลงไปห้องนู้นป่ะ
มันไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ ไม่ใช่สปิริตกับ ยูเลเพราะว่า จุดธูปในห้องมันก็ยัง
ก็
ล่าก็ยังล่าในระดับทีอ่ะไม่ได้แบบว่าไม่ที
ผมเหลือ
อาจจะเป็น
อนเร็วกับเวท
ที่พี่ดูตอนนี้โอเรียวไม่ใช่เว้ย เพราะว่าเหมือนเทียนมันไม่ได้ดับแบบ นานขนาดนั้นน่ะ ที่พี่นี่นะไม่แน่ใจว่ะ อาจจะเป็นออนเรียวก็ได้แต่แม่งยากว่ะมันไม่เหยียบเกลือ มันมีคานกันอ่ะมันคานกันอยู่อ่ะพี่ว่าโยไกก็ไม่น่าใช่เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้คุยแล้วมันก็ล่าถี่เป่งเราอยู่ไกลจากจุดมันมาก
ไป pro player ฟันธงเลยฮะ
pro player เอาแบบว่าถ้าสมมติว่าเอาหลักฐานมาคานกันนะพี่มองว่า Wraith ว่ะ เพราะช่วงแรกเราโรยเกลือช่วงต้นเกมด้วย Wraith ไหมไอตอง
คือปกติถ้ามันเหยียบมันควรจะเหยียบเร็ว
เดินผ่าน motion sensor ดิถ้าเป็น Wraith ครั้งเดียวไม่ใช่ Wraith สองครั้งไป motion sensor อยู่ตรง อันนี้ครั้งเดียวสองครั้งวะเนี่ย เอาถ้าสองครั้งแบบชัดเจนหน่อย อันนี้ครั้งเดียวนะอันนี้ครั้งเดียวใช่ไหมถ้าสองครั้งคือตืด ตืด สองครั้งไม่ใช่ Wraith เหรอตองคิดว่าอะไรโอนเลียวเหรอ คิดว่าโอนเลียวเปล่า อ่ะไม่ใช่อีกทีนี้หนักเลยทีนี้ไอ้เหี้ยถามผี โยไก นิ่งไม่ใช่
ถ้าไม่ผ่านแปลว่าแกไม่มั่นใจฮะ
พี่ว่ามันก็ไม่มั่นใจหรอกพี่ก็ไม่มั่นใจ เอาอย่างงี้ พี่ตอบ Wraith แล้วกันวะตามหลักฐานที่เรามี โอนเลียวก็น่าตอบว่ะ เพราะมันเป่าเทียนเป็นเทียนมันเกิดอยู่พอสมควรมั้งที่พี่มองแล้ว
นะโยนเหรียญไป
โยนเหรียญเหรอ หัวก้อยเหรอ
ใช่
ไม่มีเหรียญให้อ่ะกูโยนได้
ใช่ใช่
หัวก้อย อุ้ยหัวโอนเลียว หัวโอนเลียวก้อยเวท โอเค ปิ้ง อุ้ยโอนเลียวว่ะ อ่ะหัวก้อยลองดูดิโอนเลียว ไอ้เหี้ย
ได้แหละนะบอกผมด้วยสิ
ได้หัวโอนเลียวอ่ะ มันโอนเลียวอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
โอเค
ไอ้นี่คือโยนเหรียญนะแต่กูอยากตอบเวท โอนเลียวก็โอนเลียวเอากูเชื่อเหรียญนะเหรียญญี่ปุ่นด้วย
อ่ะงั้น อ่ะตอบเวทด้วยนะตอบเวท
ไม่มันน้ำหนักพอๆกันกูตอบโอนเลียวก็ได้ ไปเทไป
อ่ะโอเค
เวทก็ล่าถี่ นี่ไม่ค่อยเห็นเวทดูอะ เชื่อเหรียญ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  โอบาเกะ
เย้
มันเปลี่ยน
เป็นไงล่
เห็นไหม
ตัวตอนไหนผมไม่เห็นมันเปลี่ยนร่าง
ะ
เห็นไหม
โอบาเกะ มันเป็น chance ครับ chance มันเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆมันอาจจะไม่เปลี่ยนเลยก็ได้